ดับเบิลยู สอง แอล ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 สวัสดีค่ะ พี่มุกเช็ค เสียงให้หน่อยอะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอ้ย มาบ่เสียงมาบ่อ่ะ สวัสดีนะคะ อ่ะ ได้ไหมอันมุกจ๋า คือแกรงมาก ลูกค้า พี่แก้ว
พี่เจ้าสวัสดีค่ะพี่เจ้าพี่ข้าวค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินข้าวยังคะ
ค่ะหมูข้าวแกงค่ะ
พี่มุกชัดไหมพี่มุก อ่ะลูกค้าสวัสดีนะคะ โอเคโอเค เข้าแล้วแหละเนาะน่าจะเข้าแล้วแหละเออ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าอะไรยังไงไม่รู้เหมือนกัน อ่ะวันนี้นะคะลูกค้าจ๋ากระโปรงหนังงานที่ลูกค้ารอยคอกันมาตั้งแต่เช้าอุ้ยลอยคอเอ้ยรอคอย ถูกแล้ว นะงานที่ลูกค้ารอคอยกันมาตั้งแต่เช้านะคะมีลูกค้าแบบว่าโอ้ยขยันและขยอนะคะอยากให้เปิดซะจริงนะคะก็เลยจัดให้เลยเออเป็นงาน แอล สี่ แอล สี่ นะคะ แอล สี่ พี วี ซี Leather Skirt นั่นเองนะคะ หรือว่า กระโปรงหนังนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้สินค้ามีเข้ามา สี่ลูกนะจ๊ะตัวนี้เนาะสินค้ามีเข้ามาสี่ลูกเท่านั้นนะคะลูกค้าขาราคาดีงามมากๆนะกระดิ่งดังจ้ะอ้อกระดิ่งดังใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวหนูแยกไว้ไกลๆอ่ะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะลูกค้านะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวเลยลูกค้าเออแอดมินหลังบ้านจ๋าช่วยปักหมุดให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะคะงานกระโปรงหนังป้ายมังกี้เอาอันนี้ลงนิดนึงค่ะผ้ากระสอบ งานกระโปรงหนังป้ายมังกี้ค่ะลูกค้าสี่เออหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าขานะคะเป็นกระโปรงหนังป้ายมังกี้งานญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าหนังสวยมากหนังเงามากนะคะตัวนี้งานคลาสั้นยาวเลยค่ะลูกค้า จี ยู จ้า เป็นงานคละสั้นคละยาวเลยลูกค้านะคะหนังแท้หนังเทียมหนังแฟชั่นอะไรยังไงลูกค้าไปลุ้นกันเองในกระสอบลูกค้าจ๋านะคะตัวนี้บอกเลยว่า ป้ายมังกี้เนี่ยเขาแบบทำอะไรแบบว่าแปลกๆหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นงานไหมพรมนะคะกระโปรงถักกระโปรงไหมพรมกระโปรงหนังที่แบบว่าเออแล้วก็งานกระโปรงลูกฟูกด้วยนะคะเขาทำงานออกมาได้ดีมากนะคะตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านมากนะคะตัวนี้นะงานกระโปรงหนังจัดให้เลยลูกค้าวันนี้ราคาดีงามมากราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นราคาเปิดขายล็อตแรกลูกค้าบอกเลยนะว่างานสวยมากลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะใครอยากรับรีวิวลูกค้าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยภายในตอนนี้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะสินค้ามีแค่สี่ลูกเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีแค่สี่ลูกเท่านั้น
สวยอ่ะ
นะคะ อุ้ยเป็นงานกระโปรงหนังแฟชั่นนะลูกค้าทรงสวยทรงแฟชั่นงานป้ายห้อยมีงานแบรนด์มีลูกค้าแล้วก็หนังสวยหนังไม่แตกหนังไม่ช้ำเลย กดไม่ต้องใช้แล้วอ่ะอันนี้น่าจะแบตหมดหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงนะ อ่ะ
อุ้ยสีดีมาก
ได้ไหมจ๊ะไม่ไม่ได้ไหมจ๊ะไม่ได้ไหมจ๊ะไม่ได้ไหมจ๊ะ
แบบว่าเนื้อทองมาก ดูกันตัวเลยสีฟู
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยสีดีของน้องเซนก็สวย
เอามาใกล้ๆขอดูหนังใกล้ๆหน่อยลูกค้า
ดูดู detail
ไม่ใช่งานหนังแบบหนังไม่ดีนะเป็นงานหนังดีมากนี่เดี๋ยวนายจะย้ำให้ดูค่ะพี่เนี่ยลูกค้างานสวยมากลูกค้าขา
อืม แบบอืมสวยมาก
งานสวยจริงแล้วราคาดีมาก สองพันเก้าร้อย เท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดนะนะ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดนะลูกค้ามีนะคะหนังพี
หนังกลับอืม
วีซี นะคะหนังกลับลูกค้าอันนี้จะเป็นหนังงานหนังกลับนะคะหนัง พี วี ซี งานหนังกลับนะคะตอบโจทย์สไตล์ลูกค้าแบบวินเทจมากลูกค้า
อืม หนังอัดพีก็ม
หนังอัดพี
ี
ตัวนี้เป็นงานเฉพาะกลุ่ม แล้วที่สำคัญก็คือหายากลูกค้ากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าหายากมากๆนะคะหายากจริงๆนะคะลูกค้างานตัวนี้นะบอกเลยว่าไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะลูกค้าตัวนี้เป็นงานที่เรียกได้ว่าหายากคู่แข่งน้อยนะคะพอๆกับงานกระโปรงไหมพรมเมื่อเช้าเลยลูกค้านะไม่ได้มีขายทุกที่นะคะลูกค้าขาเป็นงานเรียกได้ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บด้วยเช่นกันนะคะลูกค้ารอบนี้ล็อตนี้ล็อตแรกนะได้มาสี่กระสอบนะคะลูกค้างานใหม่งานสวยลูกค้าขางานใหม่งานสวยมีแบบว่า หนังแบบไม่แตกไม่ช้ำเลยลูกค้าช้ำเสียน้อยมากลูกค้าขานะคะโดยรวมเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะแค่นั้นเองลูกค้านะโดยรวมคือหนังดีมากคล้าสั้นคล้ายาวด้วยลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นงานสม็อกนะคะสม็อกเอวนะคะหรือว่าจะเป็นงานเอวสูงงานซิปนะคะหรือว่าจะเป็นงานเอวเอ่อตัวสั้นนะคะทรง เอ เข้ารูปนะคะลูกค้าขาเนาะงานก็คล้าปนมาหมดเลยสำหรับงานกระโปรงหนังแต่ว่าตัวเนี้ยอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่า เวลาลูกค้าซื้อไปอ่ะต้องขอลูกค้าที่สามารถเอ่อดูแลน้องได้ทำความสะอาดน้องเป็นนะมีวิธีการในการขายน้องเป็นนะคะลูกค้าลูกค้าจะขายพวกงานแจ็คเก็ตหนังงานสายหนังอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากได้งานกระโปรงสำหรับสาวๆนะคะ ไปแบบไปขายเพิ่มเติมลูกค้านะเดี๋ยวน้องหาไอ้นี่ให้เดี๋ยวน้องเปิด reference ให้ดูงานสวยจริงๆพี่ งานสวยจริงๆนะคะ เขาแต่งกันเยอะนะงานกระโปรงหนังเนี่ยเขา เขาใส่แต่งตัวกันเยอะนะอุ้ยหนังง
อู้
<laughs> หนังแม่เบี้ย เออหนังงูและที่สำคัญก็คือราคาถูกมาก ราคาถูกจริงลูกค้าดูดิ
อุ้ย อนาคอนดา
ใส่กับ ใส่กับรองเท้าบูทอะลูกค้าถุงน่องดำรองเท้าบูทปังมากสวยมากลูกค้าขานะคะตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกระสอบรีวิวส่งฟรีใครอยากรับกระสอบรีวิวนะคะสามารถ ซี เอฟ ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ได้หรือว่าใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้าขาล็อตนี้มีเข้ามาแค่สี่ลูกเท่านั้นค่ะล็อตนี้มีเข้ามาแค่สี่ลูกเท่านั้นนะคะลูกค้าขาพูดจริงไม่โม้ด้วยนะคะกระโปรงหนังอ่ะ ลูกค้าลองดูเนี่ยเขาแบบแต่งตัวแบบเนี้ยคุณพี่คือเนี่ยดูงานเห็นไหมมันน่ารักมาก มันน่ารักมากแล้วมันแต่งได้หลายแนวลูกค้าลองดูนี่ มันแต่งได้หลายแนวเลยเนี่ยลูกค้ามันแต่งได้หลากหลายแนวเลยคุณพี่สายฟงสายฝอได้ลูกค้าสำหรับงานหนังนะคะเห็นไหมใส่กับเสื้อยืดก็ได้แบบนี้นะคะหรือว่าจะใส่กับเสื้อไหมพรมนะแล้วก็เป็นถุงน่องแล้วก็งานรองเท้าคัตชูสูงอย่างเงี้ยก็ได้ลูกค้านะมีทั้งงานหนัง พี วี ซี นะคะแล้วก็หนังกลับนะคะลูกค้าเนาะมีสองแบบนะคะลูกค้าดูดิพี่น่ารักมากน้อยแต่มากนะคะแค่นี้แต่งแค่นี้เลยเสื้อไหมพรมกระโปรงกระเป๋ารองเท้าผ้าใบจบลูกค้า
อุ้ย นี่ของซาร่าจ้า
อ่ะซาร่า Women ค่ะลูกค้างานน่ารักงานสวยงานสวยจริง น่ารักน่ารักเนี่ยสีน้ำตาลที่เซนเห็นเห็นไหมกำลังจะเปิดพอดีนี่สีน้ำตาลเป็นลุยทำงานใส่กับเชิ้ตขาวได้แล้วก็เนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยพี่สามารถแต่งแบบนี้ได้เลยคุณพี่ขางานน่ารักมากๆงานสวยจริงๆนะคะกระโปรงหนังของเรานะคะลูกค้าเห็นไหมดูดิคือคืออะไรหรอคือมันสวยมากเลยอะลูกค้า นะใครชอบจัดเลยนะคะพี่อารีนาพี่อารีนารับกระสอบรีวิวหรอพี่อารีนารับกระสอบรีวิวหรอจ๊ะถ้ารับนะคะช่วยพิมพ์ ซี เอฟ รีวิวให้น้องทีช่วยถ้ารับช่วยพิมพ์ ซี เอฟ รีวิวให้น้องทีอะซาร่าจ้ะ เนี่ยลูกค้าตัวยาวตัวสั้นนะคะคราปนมาหมดเลยคุณพี่ขาได้หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์อันนี้จะเป็นสไตล์ตัวยาวถ้าเป็นทรงยาวลูกค้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเป็นลุยแบบสาวออฟฟิศมั่นๆนะคะลูกค้าถ้าเป็นงานตัวสั้นก็จะแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เนี่ยลูกค้าดูดิลุยออฟฟิศเห็นไหมเออเป็นงานกระโปรงหนังเชิ้ตดำรองเท้าส้นสูงนะคะงานสวยเลยอ่ะ พี่ไม่รู้แต่งยังไงอ่ะพี่จ๋าเนี่ยลองดูนี่ reference แบบนี้เลยคุณพี่ขานี่ลองดูได้เลยงานสวยมากนะคะอ่ะพี่อารีนาแจ้งว่า ซี เอฟ รีวิวจ้า
ขอบคุณค่ะแคบเลย
พี่อารีนานะคะแคปได้เลยนะคะตอนนี้กระสอบใหม่ว่างพร้อมส่งสามลูกนะคะลูกค้าลูกค้าที่ดูอยู่นะคะสามารถ ซี เอฟ หลังบ้านได้เลยนะพี่เถ่านะคะรีวิวแจ็คเก็ตหนังด้วยไหมคะไม่ได้เปิดนะคะพี่นะไม่ได้เปิดนะคะหนูเปิดตามชื่อรายการด้านบนเอ่อด้านบนหัวไลฟ์สดเลยคุณพี่นะคะ
อุ้ยเป็นของซาร่าด้วยจ้า
มีซาร่ามีแบรนด์ลูกค้านะคะถ้าไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยลูกค้าจ๋าอาจจะพุ่งไปถือตัวรับหลักพันเลยลูกค้าถึงเซลล์ก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยนะคะลูกค้าขาอุ้ยน่ารักอะเซนสวยมาก สวยมากด้านหลังที่เซนถือคือสวยมากเป็นงานกระดุมเป็นงานซิป แล้วด้านหลังเป็นเอวสม็อกตัวนี้งานสวยจริงๆค่ะคุณพี่นะคะป้ายนี้เขาทำงานออกมาได้ดีเลยคุณพี่จ๋านะคะงานสวยจริงๆนะคะใครที่อยากลองนะคะคุณพี่จ๋าล็อตนี้จัดมาให้แล้วลูกค้าสินค้าว่างพร้อมส่งอีกแค่สามลูกสุดท้ายเท่านั้นใครสนใจอยากรับนะคะคุณพี่จ๋าทักแชทได้เลยหรือว่าใครที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่แล้วกำลังตัดสินใจนะคะคุณพี่จ๋าตอนนี้ตัดสินใจไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอแล้ว
เอชแอนเอ็มป้ายห้อยจ้า
รอบ่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งก็คืองานสวยและราคาถูกมาก แล้วสามารถอัพทำราคาขายได้ค่อนข้างสูงเลยคุณพี่อะลุยทำงานลุยออฟฟิศนะคะ ทำงานออฟฟิศ คือได้หมดเลยอะได้หมดเลยคุณพี่นะคะ เนี่ย ใส่เที่ยวใส่อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะใครชอบนะคุณพี่นะจัดได้เลยคุณพี่จ๋ารหัส แอล สี่ นะคะ แอล สี่ค่ะ
ตัวนี้ของ จียู
นะคะ
ค่ะ
แอล สี่จี ยู ค่ะ
มีงานปักด้วย
รีดไอน้ำได้นะคะพี่นะ
งานปักสวยมาก
รีดไอน้ำได้ไหมคะรีดได้รีดไอน้ำได้แต่ว่าขอความร้อนที่แบบว่าไม่ต้องร้อนจัดนะคะคุณพี่นะขอความร้อนที่ไม่ต้องร้อนจัดนะคะคุณพี่เอาพอแบบว่าอุ่นๆพอลูกค้านะไม่ต้องร้อนจัดมากนะคะคุณพี่นะเพราะว่าหนังบางตัวถ้าโดนความร้อนแล้วน้องอาจจะหดนะคะคุณพี่นะเอาแบบอุ่นๆพอแบบว่าเรียบๆพอนะคะหรือว่าถ้าแบบว่าเอาเพื่อความชัวร์จริงๆนะคุณพี่เดี๋ยว เอ่อ search วิธีนะคะ ดูแลงานหนังดูแลเสื้อผ้าหนังอะไรพวกเนี้ยลองลอง search ดูได้เลยนะคะ เนี่ยลูกค้าวันนี้มาเปิดให้ดูนะ บอกเลยนะว่างานสวยแล้วก็งาน ค่อนข้างโอเคมากๆกับราคานี้นะ ตัวยาวเนี่ยลูกค้าอัพทำราคาก็ได้กินขาดแล้วนะ ตัวยาวก็อัพทำราคาได้แบบว่ากินขาดแล้วนะคะ ตัวสั้นก็จะเป็นทรงสวยทรงแฟชั่นเลยลูกค้า
ขออนุญาตโกยนะจ๊ะ
นะงานหนังอันนี้เดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะ น้องอาจจะมีตำหนิด้วย ตรงที่หนึ่งก็คือ หนังแตกแบบนี้ อาจจะมีหนังแตกแบบนี้ไปบ้าง แต่ว่าไม่เยอะนะคะ คุณพี่อาจจะมีหนังแตกแบบนี้ไปบ้าง แต่ว่าไม่เยอะอู้ สวยจังเลย ดู สวยมากนะคะ ใครสนใจนะ สินค้ากระสอบใหม่ว่างสามลูกสุดท้าย สินค้ากระสอบใหม่ว่างสามลูกสุดท้ายค่ะ ใครรับทักแชทหรือว่า ซี เอฟ หน้าไลฟ์สดได้เลย ใครรับทักแชทหรือว่า ซี เอฟ หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยค่ะ คุณพี่จ๋านะคะ ใครรับทักแชทหรือว่า ซี เอฟ หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะ ถึง สี่สิบ ตัวไหมคะ ตำหนิใช่ไหมคะพี่ ตำหนิขาดเสียซักซ่อมหนูตีให้ประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่จ๋า หนูโดยประมาณเป็นตัวให้ไม่ได้นะคะ คุณพี่ หนูโดยประมาณเป็นตัวให้ไม่ได้นะ หนูตีให้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณพี่จ๋า นะ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณค่ะคุณพี่จ๋า เนาะ หนูตีเป็นจำนวนตัวให้ไม่ได้อ่ะ
ตัวนี้ของจียู จ้า
จียู จ้า งานงานโดยรวมถือว่าสวย สะอาด แบรนด์ออกดี แล้วก็งานทรงแฟชั่น ไม่ใช่งานแก่ลูกค้านะ ไม่ใช่งานแก่ ไม่ใช่งานแบบไม่แฟร์นะ อันเนี้ยแฟร์มาก แฟชั่นมากนะคะ อ๋อ สี่ร้อย ตัวใช่ไหมคะจำนวนตัวน้องตีให้นะคุณพี่นะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึงสามถึงสามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ลูกค้า ขอตีต่ำๆไว้ก่อน เพราะว่าเหมือนตัวยาวจะออกค่อนข้างเยอะเลยคุณพี่ขานะ น้องตีให้ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้า ละกันต่ำๆ ขอแบบต่ำๆเลยคุณพี่ กันลูกค้ากินหัวนะคะ ขอต่ำๆเลยประมาณ สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้เลยละกันนะคะ คุณพี่นะ อ่ะกระสอบรีวิวพี่อารีนานะคะ ได้ไปเรียบร้อย
ขออนุญาตโกยนะจ๊ะ
กระสอบใหม่ว่างสามลูกนะคะ ทักแชทหาหลังบ้านได้เลย เดี๋ยวต่อไปเปิดงานรหัสนะคะ เจ สี่ เนาะ เปิดงานรหัส เจ สี่ นะคะ ลูกค้าเป็นงานแจ็คเก็ตบางค่ะ เจ สี่ แจ็คเก็ตบางนะคะ ใครใครที่รอดูงานแจ็คเก็ตบางอยู่ เดี๋ยวดูกันลูกต่อไปเลยนะคะ เอามารอเรียบร้อย แจ็คเก็ตบางนะคะ เอามารอเรียบร้อยแล้วอ่ะลูกนี้นะคะขอบคุณพี่อารีนาด้วย ลูกค้าที่กำลังดูอยู่หากสนใจทักแชทได้เลยค่ะ ลูกค้างานหนังสวยแล้วก็งานใหม่งานแฟชั่นมากๆ มีแบรนด์ออกค่ะลูกค้า แล้วเป็นงานหายากมากๆนะคะ ลูกค้าคู่แข่งน้อยเอาไปขายก่อนได้เลยค่ะคุณพี่อ่ะต่อไปค่ะลูกค้าขออนุญาตไปที่งานแจ็คเก็ตบางกันนะคะแจ็คเก็ตบางรหัส เจ สี่ ค่ะลูกค้าแจ็คเก็ตบางค่ะรหัส เจ สี่ ค่ะลูกค้าแจ็คเก็ตบางรหัส เจ สี่ นะคะอ่ะโอเคมา